สวัสดีค่ะ เนื่องจากมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะ ว่าเราจะสามารถนะคะแกะดูกรองอากาศนะคะ หรือหัวเทียนนะคะ ของเลื่อยยนต์แบรนด์ NewWest รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง ได้ตรงไหนนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแกะเครื่องนะคะ ดูไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเลื่อยยนต์แบรนด์ NewWest นะคะ รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นเลื่อยยนต์เล็กน้ำหนักเบานะคะ เพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมค่ะ ลานสตาร์ทนะคะจะเป็นลานดึงหนักนะคะด้านบนนะคะจะเป็นสวิตช์สำหรับปิดนะคะ ปิดเครื่อง เวลาสตาร์ทลูกค้าไม่ต้องกดนะคะ ไกเร่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสำหรับแยกน้ำมันนะคะ ก่อนสตาร์ทนะคะ ลูกค้าต้องกดแยกน้ำมันให้เต็มนะคะ แล้วค่อยดึงสตาร์ทค่ะ ด้านนี้จะเป็นโช้คนะคะ ลูกค้า ก่อนสตาร์ทลูกค้าก็ดันขึ้น ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วค่อยสตาร์ทค่ะ การดูอะไหล่ภายในนะคะ ลูกค้าก็ดันเหล็กคล้องตรงนี้ลงนะคะ ลูกค้า แล้วใช้อุปกรณ์ในกล่องหรืออะไรก็ได้นะ งัด งัดเบาๆนะคะ นี่ จากนั้นถอดฝาด้านนี้ออกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกรองอากาศนะคะ ลูกค้าเปิดฝากรองอากาศออก ก็จะเจอลูกยางสีดำตัวนี้นะคะ ลูกยางสีดำนี้นะคะ ใส่มาเพื่อไว้สำหรับกั้นแรงม้านะคะ เวลาใช้งานให้ลูกค้าถอดทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่แล้วก็ใส่ ฝาครอบกรองกลับไปเหมือนเดิมค่ะ ไอ้ฝากรองกลับไปเหมือนเดิม แค่นี้นะคะ นี่ ตัวคาบูนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้า โอเค ขึ้นนะคะ จากนั้นงัดเหล็กตัวนี้ค่ะ ขึ้นมา นี่ งัดเบาๆนะคะ ลูกค้า อ่ะ จากนั้นถอดฝาตัวนี้ออกค่ะ หัวเทียนจะอยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้า หัวเทียนนะคะของเลื่อยยนต์นะคะ NewWest รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ จะเป็นหัวเทียนแบบเดียวนะคะ ที่ใช้กับเครื่องตัดหญ้า สี่ จังหวะเลยนะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นตัวปรับตั้งโซ่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสำหรับปรับจูนน้ำมันหล่อโซ่นะคะ จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปนะคะ อ๋อด้านนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นตัว นี่ตัว แอล เอช ที ตัวนี้นะคะ เป็นตัวสำหรับปรับจูนคาบูนะคะ ลูกค้า ด้านบนจะเป็นสำหรับปรับอากาศนะคะ L ปรับน้ำมัน H ปรับรอบเครื่อง
สั่งซื้อนะคะเลื่อยยนต์ NewWest รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นเลื่อยยนต์สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้นะคะน้ำหนักเพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมนะคะ ขนาดเล็กนะคะ สามารถตัดแต่งในที่สูงได้ดีเลยนะคะ ราคานะคะเพียง สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกอะไรเพิ่มนะคะ และยังสามารถแกะพัสดุเช็คสินค้าก่อนชำระเงินได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ